เดี๋ยวเรากลับมาเจอ
ขอบคุณค่ะที่ให้ความร่วมมือค่ะ
โอ้ยโดนหลอนนะ
เซอร์ไพรส์ เออ เออพลังกายนี่แหละพลังใจ
ป้าสู้สู้ลุงป้าสู้สู้
เซอร์ไพรส์ เออ
ป้าสู้สู้
เอาแล้วเต็มที่เลยแม่เรา
นึกว่าป้าตกหล่น โอเคไม่เป็นไร
อ่ะ ก็ นี่แหละค่ะนี่แหละพวกเรามีพลังใจตรงนี้แหละ
ไม่รู้เมื่อคืน
นะคะ จ้ะ
ไม่รู้ว่าบอกไปหล่นหายที่ไหน
หายเหนื่อยเลย หายเหนื่อยจริงๆ
ตบจะบาด
หายเหนื่อยจริงๆ
ไปมาเที่ยวนี้
แล้วก็ ยูทูบ เราก็จะหายเหนื่อย
ลูกกับตัวอย่าง
เอากับใครคะเอากับแอนเหรอ ต้องถามน้องแอนนะคะ เดี๋ยวไปถามน้องแอนนะคะจ้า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 
พวกเรามาที่นี่ลืมไวหมด
ใส่แว่นตา ปุ๊ ไปขอบคุณแม่สนิทแต่ไม่ต้องพูด
ไหนคนไหนละจำเป็น
นู่น คนที่ใส่แว่นตาสีดำไป
เสื้อเทาใช่ไหม
เออไปไป
นึกว่าเขาพาเด็กอนุบาลไปเข้าค่าย
ไปป้าดา ขอบคุณแม่สนิท ไปขอบคุณแม่สนิทนั่นไงใส่แว่นตา
แล้วคุณ
นี่ไง
เสื้อเทาแว่นดำ
ใช่ ป้ายเป้ยลืมเดี๋ยวผู้ปกครองตามหายุ่งเลย
แต่ไม่ต้องออกสื่อ ไม่ต้องไปถ่าย
แต่ละคน
นั่นนั่นนั่น ไป
ไป
อร่อยมากเลย
อร่อยอร่อย
จองล่วงหน้า
เอาอีกแล้วอีกแล้ว
เขาบอกแล้วก็ไม่ไอ้นี่ นี่ไงถุงขยะ อ๋อมันจะถึงบ่ถังขยะ
นอนนอนเที่ยวไหมมีแรง
ไม่จกขึ้นจกลง
ไปได้
นี่ไงรวม
จะรวมยังขึ้นไปไหว้ปู่ใช่ไหม
ไอ้ไหว้แล้ววนเรียบร้อยหมดแล้ว
แล้วหัน แล้วก็เดี๋ยวบอก วนลงมาเด้อ ถ้าวนสั่นวนผิดวน
ก็หนูเดินถูกแล้วบอกวนขวาวนทางโน้น
โอ้ไปวนขวาแล้วไม่เห็นแล้ว
แล้วเจ๊เราก็บอก มันมีบ่แม่นติบัวทางพุ่นขวามือนั่นน่ะ
เขารวยแล้ว
เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะคะ
ขวาเจ้าหรือใส่
ไป ทุกปีนะที่ลานปู่เนาะ
บรรยากาศอย่างนี้ทุกปีเลยนะคะ
สุดคึกคักนะคะ ก่อนเดินทาง
เสือไม่อ่านไลน์คุณยูโรบอกว่าเดี๋ยว
ไม่ได้อ่านเลยเพิ่งตื่น
มาเอาน้ำปลาร้าเก็บให้คุณยูโร แกน่าจะไลน์พี่ยูโรน่าจะไลน์ไปช่อง10หรือเปล่า
เพิ่งตื่น
อ๋อเสือเพิ่งตื่น
ยังไม่รู้สติสตังค์เลย
เข้าใจแล้ว FC เนาะเพราะว่าเอเดนก็ตื่นมาเก็บเงินเก็บทองตั้งแต่เช้าเพราะว่า FC จะมาทานข้าวตอนเช้าเนาะเคลียร์กับลุงพันธุ์กับยายฮันนี่น่ารักมากเลยนะคะเมื่อเช้าฝากไว้ชมคลิปด้วยนะคะ
สนใจใคร
ก็ยังเคลียร์ยังไม่เสร็จนะคะ
ไม่ไปแบบนี้ยาก
เคลียร์ไปเรื่อยๆขอบคุณ
ไม่ได้ดูด้วยกัน
FC ทุกท่านมากค่ะสำหรับคลิปนี้
อันนี้คือเราดูมาตั้งแต่ต้น
ขอบคุณนะคะคุณสุรางมาบอกคุณอำนวยคุณยายแดงพี่ยูโรนี่พี่ยูโร
ดาวนี่ไปกินแจ่วแล้วนะก่อนกลับ
ฮะ
พี่ยูโร
ไปกินแจ่วกับป้าหน่อยไหม
นี่ไปยืน
เออสลบ
เขาเรียกกิน
แล้วได้ข้าวเหนียวหรือยังคะ
เออเพราะเราเข้าใจเลยนะเสือต้อง
ข้าวเหนียวกินแบบว่า ไปสวมรอยเลยนะ
ตื่นช้า
เจ๊พาไป
เอามะกอกไหม
ไปยืนมองพี่หน่อย
เอามะเงกไหมเอาไปตำที่บ้าน
เอาไปแล้ว เอาไปแล้วไปแล้ว
ค่ะอุ้ยมีมะขามเปรี้ยวนะ
ไปพานั่งเด้อ
ปิดไฟก็ปิดไฟลงแล้ว
พากันไม่กิน
ฮะ
เอาไป ถ้าไม่พา นั่งก่อนไม่มีทาง ที่ดูไปแย่ง
เขิน
พี่
ของเรา
แม่
30 คน โอ้โห
ไม่เมื่อเช้านี้
เออปีนี้จริงๆนะมีผู้ติดตามเยอะ
แล้วก็ไปได้คนที่สอง
แห้ง แล้วแกเอา แร่เอา
คนหลาย
ที่ออกยัง
คนติดตามเยอะมาก
ตัวใหญ่อะ
แต่ก่อนติดตามหนึ่งคน เดี๋ยวนี้ติดตามเยอะมาก
ตามหลายแต่ตามหนึ่งคนมาน่ะ
ใช่ใช่
พี่หน่อย
รถแล้วเนี่ย
เอาแล้ว
แต่มานี่มีผู้ติดตามมา
เดินทางปลอดภัยนะคะ
มันหมดสูง
ขอบคุณมากนะคะ
แห้งตากแห้ง
แปลก
เก็บไว้1,000เราจะได้มา
สาธุค่ะเช่นกัน
ก็ไม่เป็นไร
เรียบร้อย
ว่าเป็นที่เสียสละให้น้อง
ไม่มีโอ้ใจเหมือนกันเลย
นี่แหละกำลังใจของเราเราไม่เหนื่อย
ดีแล้วหนูมาปีแล้วใช่ไหม ปีนี้ ปีหน้าก็มาใหม่
มาอีกนะมาทุกปีนะก็จะรอคอย
มา
FC อยู่ที่ลานปู่นี่แหละปีละครั้งก็ กอดฉันให้นานๆได้ไหม
ให้นานๆได้ไหม ร้องเพลง
เอากอดกอดฉันกอดฉัน
กอดถึงปีหน้าเลยนะ
เอา
จะจดจำ FC ไว้ในใจ
เออ
เดี๋ยวเพราะว่าไม่มัน
เสมอ
นึกหน้าหน้าออกแต่นึกชื่อไม่ออก
เห็นไหม FC มาทักน่ะ ตอนทักก็จำอยู่แต่พอหันไปแล้วก็จำไม่ได้สลับกันแล้วทีนี้ไม่รู้ใครเป็นใคร
มาปีแรกมาปีแรกด้วย
ตาบวมยังเห็นแล้วมันคืนหนู
คุณพี่
หวัด
คุณป้าชนะภา
ไปนอนกินยาไป
ค่ะใช่ค่ะเออ
แก้หวัดเม็ดหนึ่งแก้แพ้เม็ดหนึ่ง
มี
วันนี้มันมาตาก
เดี๋ยวหนูขึ้นรถหนูก็ไปกินแล้วก็หลับไปเลย
ชนาภาอายุ 75 นะ
โอ้ย
แม่คุณเสือ 72 แต่ดูสิความสวย
7-8 ก็มาทีวัน
สวยมาก
อะไร
สวยมากตัวจริง มาก
คุณแม่อะไรคะ
คุณป้าชนาภาไงที่มาคอมเมนต์บ่อยๆอ่ะ
มาเร็ว
โอ้ยขอบคุณค่ะ
คือทุกคนอะคอมเมนต์ทุกคนแหละ
หวยงวดนี้นะ
แต่ว่าเราไม่รู้จักชื่อ
ขอกอดหน่อยนะคะ
บอกว่าปีหน้าเลย
ทัวร์มาแล้วนะจ๊ะ
อ้าวโทรมาแล้วไป
กลับด้วยกันนะคะ
ส่งส่งส่ง
น้ำตาก็ไหล
อ้าวขึ้นรถนะคะจ้ะเราไปส่ง FC นะทุกท่านเลย
ส่ง FC ขึ้นรถ
ขอคำสัญญาสักหน่อย
เออ
คอยอยู่ที่ลาน
คอยอยู่ที่บางปู
หลายท่านก็ได้เห็น FC ได้เจอกันตัวจริงวันนี้
อ่า
ขอบคุณนะคะ FC
ผู้ติดตามมาตั้งแต่ปีแรก
อืม
ขอให้ทุกคนทุกท่าน
อะไรนะเพลงอะไรนะเสือเพลงอะไรนะ
อย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร
อ๋อใช่ใช่เขาร้องไง
ตลอด
อย่าจากกันไป
คนทุกท่าน ข้าพเจ้าด้วยนะคะ
คำสัญญา
นะคะ ขอให้ได้มาเจอกัน
เอ้าพี่น้อยจะลาแล้ว
อ้าวมีน้อยก็จะ
พี่น้อยจะลาลง
มีน้อยเขิน
อ้าวทัวร์มาแล้วทัวร์มาแล้ว
จะกลับพร้อมใครอ่ะ
ชวนไปนั่ง
กลับบ้านเบ๊ไม่ได้กลับรถทัวร์กรุงเทพใช่ไหม
นี่สวัสดีทุกคนรอสบาย
จ้า จ้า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 
ไปกันแม่โอเคนะเดี๋ยวกลับมาใหม่
จ้า
ตอนนี้ไม่พูดนะจ๊ะไม่พูด ไปแล้วโอเคนะ
ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
ปังๆทุกช่องนะจ๊ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
สวัสดีทุกคนจ้า
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
FC ทั่วโลกกดไลค์กดแชร์เสือพาไป สมอนมาไทยบ้านปุ๊
จ้า
นะจ๊ะ
จ้า
ให้ถูกรางวัลใหญ่
จ้าบ๊ายบายบ๊ายบาย
เขาว่าเขาจะถ่ายรูปส่วนเราเขาไม่ถ่าย ถ่ายแล้ววันไหนคนสวย
เดี๋ยวหน่อยจะกลับประเทศไอซ์แลนด์
จ้าจ้าจ้า
ดูแลป้าดีเด้อ
จ้า
ชอบเสียงหัวเราะพี่ไพนะเดี๋ยวมาพี่มากดหัวใจให้เธอทุกครั้งอ่ะ
ขอบคุณค่ะ จ้า
เดี๋ยวกลับไปเที่ยวนี้นะถูกหวยกับปูจะส่งเงินมาค่าขนม
ขอบคุณค่ะ
ยายสมอน ออกรถใหม่ล่ำซ้ำนะเนี่ย
ใช่
ลูกสาวซื้อให้
มาดามสมอน
ปัญญาหรอก ยายไม่มีปัญญาหรอกลูกสาวจัดให้
ขับรถเองจากนี่ถึงสุรินทร์
จ้า
เอาไปนี่มันเขายิ่งกันระบอก เขายิ่งแล้ว เออเขายิ่งแล้ว
เขา
ไม่เข้ามาเมื่อกี้เนี่ย ไม่เห็นมันนอนนี่เหมือนแต่ก่อนเลย ตอนนี้ต้องดูยายยายไม่มีใครดู
ฮะ
อะไรอะไรใครให้กลับ อยู่กับป้าปุ๊นะจ๊ะ
มันต้องมีโอกาสมา
ใจมากเลยนะพี่นะ